สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะท่านผู้ชมคลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้จะมาลงสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ปล่อยคลิปรายวันออกไปนะท่านผู้ชม เลขแตกจังๆเขาจังๆรัวๆเลยนะท่านผู้ชม โดยเฉพาะสูตรของแม่ริมโขงนะคะเมื่อวานนี้แตกสามโตสองรอบเลยนะท่านผู้ชมแตกถึงสามโตสองโตจังๆนะคะห้าน้อยปังอีหลีนะคะท่านผู้ชม เลขสามโตแตกสองรอบจังๆนะคะแล้วก็เลข สองโตนะคะเข้าสามรอบนะท่านผู้ชม ปังคักปังแน่นะคะเมื่อวานนี้ผู้ใดที่ได้เอาโตเลขกับช่องแพรพารวยเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันก็ยินดีนำได้หลายเลยค่ะเด้อ เลขที่ออกนะคะเมื่อวานนี้ ห้าน้อยพิเศษนะคะคือเจ็ดศูนย์แปดนะคะ ที่ฟันไห้นะคะผู้ชมคือศูนย์เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็เลขน้อยปกติเลขที่ออกคือห้าหกนะคะผู้ชมเน้นให้เลยนะคะห้าหกหกห้าตัวนี้ ปังรั่วนะคะท่านผู้ชมพ่อมหอดน้อย วี ไอ พี นะคะรับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะคะน้อย วี ไอ พี สามโตแตกอีกแล้วท่านผู้ชม แตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะเลขที่ออกคือห้าหกศูนย์นะคะ ฟันให้เน้นๆสามโตเลยนะผู้ชมแล้วก็เลขล่างออกหกสี่นะคะหกสี่ กะมาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะผู้ชมปังรัวๆนะคะ งวดนี้นะคะผู้ใดได้โชคได้หมานไปแล้วนะคะหรือบ่ท่านใดลุ้นแนวทางกับช่องแพรพารวยต่อเลยนะคะผู้ชม ในคลิปนี้จะมีสูตรของแม่ริมโขง สูตรของเซียนประโคนชัยแล้วก็สูตรของอาจารย์ต่อยนะคะสูตรของเซียนประโคนชัยงวดที่ผ่านมาบ่น้อยหนานะผู้ชม เลข ลาวพัฒนาของเซียนเฮาแตกจังๆเขาโตเน้นเต็มๆนะคะสีเซียนเน้นไห้นะคะผู้ชมสี่แปดนะคะ เลขก็ไปออกแปดสี่นะคะงวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ เลขห้าน้อยของเซียนประโคนชัยเลขที่ออกคือสามสี่หกนะคะ สี่หกกับมาตรงๆนะคะผู้ชม ปังรัวๆนะคะ เลขของสูตรแม่ริมโขงงวดนี้ก็ได้จัดออกมาให้แล้วค่ะผู้ชม งวดนี้ เป็นงวดวันพุธนะคะ พุธที่สามสิบเอ็ดมกรานะคะผู้ชมงวดนี้แยกน้อยเป็นน้อยลาวเป็นลาวเลยนะคะผู้ชม รับทรัพย์รับโชคใส่เงินบ่ท่านเบิดนะคะท่านผู้ชมแตกถึงสามตัวสองตัวไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ งวดนี้ จะไม่เบิ่งเลยนะคะว่าสูตรห้าน้อยได้ตัวใดแน่นะคะสูตรแม่ริมโขงที่จัดให้มือนี้นะท่านผู้ชม นี่คือสูตรของแม่ริมโขงชุดเต็มเลยนะผู้ชมที่จัดให้เน้นๆมือนี้นะคะ อันนี้คือห้าน้อยมัดรวมนะคุณผู้ชม งวดวันพุธที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดนะคะเลขวิ่งเลขแลนฟันให้มีห้ามีหกมีศูนย์นะคะ มีชุดเต็มศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า หกสามหกสี่ แล้วก็หกเก้าน้ำชม เน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางเน้นๆนะคะ คือศูนย์แปด ห้าเก้าหกสามแล้วก็หกสี่น้ำชมเลขสามตัวฟันให้สามชุดสามหางคือเก่านะคะ คือศูนย์หกสาม ห้าหกเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าเก้าน้ำชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อนี่คือชุดเต็มห้าน้อยงวดวันพุธสูตรแม่ริมโขงมือนี้นะครับชมผู้ใดมากผู้ใดชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะผู้ชมพิจารณาเอานะคะแล้วก็งวดนี้นะคะสูตรแม่ริมโขงแยก เจาะเฉพาะลาวพัฒนานะผู้ชมเลขวิ่งเลขแลนได้เจ็ดกับหกนะคะ จับคู่ชุดเต็มให้เลยนะผู้ชม มีเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสี่ หกหนึ่งแล้วก็หกสามนะคะฟันให้คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก หกแปดแล้วก็หกสี่นะคะผู้ชมกันอีกสองชุดคือศูนย์แปดกับแปดหนึ่งนะคะตัวกันนะคะ เลขจับคู่สามตัวมีสามชุดสามหางคือเก้าสี่หก เจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหกแปดนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะนี่คือ ชุดเต็มลาวพัฒนานะคะงวดวันพุธที่สามสิบเอ็ดมกราคมสูตรแม่ริมโขงน้ำชมผู้ใดที่มากเล่ากะ จัดเฉพาะลาวนะคะผู้ใดที่มักห้าน้อยนะคะสูตรห้าน้อยของแม่ริมโขงเดินดีขนาดน้ำชม งวดนี้ก็ขอให้แตกปังๆรัวๆคือเก่านะคะ และในคลิปนี้ก็มีเลขของอาจารย์ต้อยนำเนาะค่ะผู้ชมจะมาให้เบิงสูตรของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ต้อยนะคะ มาสายวิ่งสายรูดนะคะผู้ชมอาจารย์จัดให้เลขวิ่งเลขแล่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เน้นบนล่างกะมาเข่าสองน้อยนะคะเครื่องน้อยพิเศษละกะ วี ไอ พี นะคะผู้ชมเลขจับคู่หลุดไปนะคะก็เป็นธรรมดานะคะเลขจับคู่กับเขาแน่หลุดแน่นะคะงวดนี้อาจารย์ต้อยส่งตัวเลขมาให้แล้วนะผู้ชม ในงวด วันพุธที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดนะคะนี่คือสูตรมัดรวมอาจารย์ต้อยงวดนี้นะคะเพิ่นจัดให้วิ่งแลนคือเก้ากับศูนย์แล้วค่ะผู้ชม จับคู่มีเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะผู้ชม ผู้ใดมักสูตรของอาจารย์ต้อยนะคะบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขแลนหรือว่าเลขจับคู่นะคะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะผู้ชม ในในคลิปนี้จะมีสูตรของเซียนประโคนชัยนำนะคะผู้ชม สูตรเซียนประโคนชัยงวดที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้ แฟนช่องผิดหวังนะคะผู้ชมเขาจังๆแตกตรงๆเทิงน้อยเทิงลาวนะคะงวดที่ผ่านมาปังรัวนะคะสำหรับเซียนประโคนชัย เพิ่นเป็นอีกท่านหนึ่งที่เฮ็ดสูตรได้แม่นยำสุดๆนะคะผู้ชมมาเทิงเลขวิ่งมาเทิงเลขจับคู่นะคะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของเซียนประโคนชัย ในงวดวันพุธที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดนะคะให้เซียนเป็นคนฟันธงให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะอาจารย์ คลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาก่อนนะคะอาจารย์ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาลาวพัฒนาปังอหลีนะคะอาจารย์เนาะ งวดที่ผ่านมาฟันไห้นะคะเน้นๆแค่สองชุดกับมาเต็มๆเลยนะคะอาจารย์งวดที่ผ่านมาแก้แค้นได้สำเร็จนะคะลาวพัฒนาเซียนประโคนชัยเฮางวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งน้องชมเขาโตเน้นจังๆนะคะสี่แปดแปดสี่ของอาจารย์เฮา สำหรับเลข งวดนี้นะคะ กะลุ่นต่อเลยนะคะอาจารย์ว่าเลขของอาจารย์เฮาจะแตกก็รั่วเทิงน้อยเทิงลาวอีกบ่นะคะงวดที่ผ่านมากะแตกเทิงน้อยเทิงลาวเนาะค่ะอาจารย์เนาะห้าน้อยกับเขาน้อยปกติจังๆเนาะค่ะสำหรับ เลขสี่หกของเซียนเฮาเนาะคุณผู้ชมแล้วก็โตเน้นกับไปลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนประโคนชัยให้น้อยอีหลีเนาะค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ใดได้โชคได้มานก็ยินดีนำเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่ได้โชคนะคะผู้ใดได้โชคหลายอยากแบ่งปันให้อาจารย์ท่านใดนะคะก็ติดต่อขอเบอร์ผ่านช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะเด้องวดนี้รุ่นแนวทางคลิปนี้เป็นลาวก่อนนะคะอาจารย์เนาะ เขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยค่ะ
ครับ
ลาวพัฒนาเซียนเฮา
ครับเลขวิ่งเลขเรียนก็มีหนึ่งกับหก
มีหนึ่งกับหกค่ะ
ครับผมวิ่งแค่นั้นแหละ
ค่ะ ฟันให้แค่สองตัวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ แล้วก็
ครับ
ทีนี้ก็จับคู่ค่ะ
จับคู่ก็มีหกศูนย์
จับคู่มีหกศูนย์ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
ครับผม นี่ สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็มีเจ็ดหนึ่งค่ะอาจารย์
ครับผมหมดแล้วครับ
ค่ะ หกชุดหกหางมาตรฐานนะคะอาจารย์เนาะ
หกชุด
แล้วก็เลขสามตัวเนาะค่ะ
ครับแล้วสามตัวก็มีหนึ่งหกศูนย์
สามตัวมีหนึ่งหกศูนย์ค่ะอาจารย์
หกห้าหนึ่ง
แล้วก็มีหก ห้าหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะสองชุดสองหางมาตรฐานคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เลขสามตัวเนาะค่ะ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมเซียนประโคนชัยจัดให้คัดให้ หน่อยๆเน้นๆนะคะเลข สองตัว เซียนคัดให้ หกชุดหกหางคือเก่าเนาะค่ะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สามหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งถูกต้องนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะเลขสามตัวสองชุดสองหางคือหนึ่งหกศูนย์กับหกห้าหนึ่งนะคะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเรานะคะอาจารย์ในวันนี้
ครับคุณเน้นก็มี หกศูนย์
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์นะ นะตัวเน้น ฟันไปที่หกศูนย์ค่ะ
ห้าหนึ่ง
แล้วก็มีห้าหนึ่งค่ะ
ครับเน้นสองชุดสองหางเท่านี้ล่ะ
ปาดเซียนประโคนชัยเน้นให้หน่อยๆอีกแล้วนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเซียนการเน้นให้แค่สองชุดนะคะกามาเต็มๆนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อนี่คือทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัยงวดวันพุธที่ สามสิบเอ็ดมกรานะคะอาจารย์เป็นมือสุดท้ายของเดือนมกราแล้วนะคะก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮาแตกรั่วเขารั่วยกช่องอีกคือเก่านะคะคลิปนี้ก็ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยเฮงๆมังปังๆนำกัน ก็ว่าร่วมทั้งแพรพารวยก็ขอให้มีโชคมีชัยนำกันเด้อก็ขอให้หวย ลาวและฮานอยก็ขอให้ของปังๆคือเก่าเด้อสาธุสาธ
สาธุสาธุอาจารย์ขอให้เลขของเซียนประโคนชัยเฮานะคะแต่ก็เรือเขารั่วยกช่องเทิงน้อยเทิงลาวนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ุ สวัสดีครับ